แม่พูดชัดเออหนูพูดชัดใช่ไหมหนูพูดชัดนะหนูว่าหนูพูดชัดเด้อหนูว่าหนูว่าชัดอยู่เด้ เนาะ เออหนูให้กดหนึ่งหนูว่าหนูให้กดหนึ่งถ้าว่า อ่านลูกค้า ซี เอฟ กับพิมพ์ ซี เอฟ ขึ้นมาบ่ต้องพิมพ์ท่า
เปิดลำโพงค่ะ
ฮะ
เปิดลำโพง
เปิดลำโพงค่ะใช่ อ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราค่อยปล่อยกันต่อหนูขออนุญาตปล่อยรัฐบาลไทยก่อนคนจะได้ลดลงนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวหนูจะให้ตัวตัวที่ ตัวที่เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ เดี๋ยวท้ายไลฟ์เจอกันคนที่ฟังรู้เรื่องคนฟังไม่รู้เรื่องไปรอที่อื่นก่อน เพราะเขารออยู่
มีเพจในไลฟ์ชนไหม
ใครไปบอกให้กดรอหรือเปล่าวะ
เออมีเพจในไลฟ์ชนหรือเปล่า
เว้ยบ้า มันทำไมเป็นแบบนี้ รัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ งวดวันที่หนึ่งนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนูฟันนะคะหนูขออนุญาตฟันที่หนึ่ง หนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ หนูขอฟันที่หนึ่งหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมอ่ะนั่นลูกค้าไม่เห็นอีก แป๊บหนึ่งนะ อึ๊บปะเอาไว้นี่ลูก เอาเอากระเป๋าออกก่อน แม่จะตั้งให้เขาเห็นนะ แป๊บหนึ่งนะคะ เห็นไหมเห็นนะน่าจะเห็นนะ ลูกค้าขารัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งนะคะรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหนึ่งฟันที่หนึ่งนะคะฟันหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสามหนูฟันที่หนึ่งหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาเลยค่ะใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมานะคะสามตัวหนูฟันที่เจ็ดแปดหนึ่งอัดแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะอัดแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะลูกค้าขาอัดที่แปดหนึ่งหนึ่งแปดรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งนะคะหนูฟันหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะหนูฟันหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะใครรอได้รอเดี๋ยวหนูให้อีกตัวหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ เลขธูปนะคะหนูยังไม่ได้เขียนเลขธูป หนูยังไม่ได้เขียนเลขธูป จะให้ดูเลยว่ารัฐบาลไทยงวดนี้จุๆเลยแม่ จุกๆมากเลยแม่ ใครที่เคยเล่นหวยสิบหางยี่สิบหางอะลองเล่นของหนูหางเดียวใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่ารวยมาขอให้งวดนี้รวยรวยรัฐบาลไทยสามตัวตรงๆค่ะใครเห็นรวยพิมพ์รวยมานะคะใครเห็นแล้วนะคะพิมพ์รวยมาใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่ารวยมาขอให้รวยรัฐบาลไทยงวดนี้ปลดหนี้ปลดสินสามตัวตรงๆนะคะขอให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาเห็นไลฟ์สดแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยหมดหนี้หมดสินสามตัวตรงๆนะคะฟันหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์อัดหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะฟันหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์อัดหนึ่งอัดแปดหนึ่งหนึ่งแปดสามตัวเจ็ดแปดหนึ่งค่ะสามตัวเจ็ดแปดหนึ่งนะคะหนึ่งขอให้แค่นี้หางเดียวนะคะส่วนเลขทูบลงให้สมาชิกแล้วเดี๋ยวหนึ่งจะให้ในไลฟ์รอสักครู่นะคะใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาใครเห็นแล้วที่ใครเห็นปุ๊บพิมพ์คำว่ารวยมาหน้าไลฟ์สดขอให้ลูกค้าถูกหวยรัฐบาลไทยกับหนูงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามหาซื้อที่ไหนได้ซื้อเลยจ้า หาซื้อที่ไหนได้ซื้อเลยค่ะ โอเคนะคะ หาซื้อได้ซื้อเลย คนที่ที่ชอบด่าหนูประมาณว่าแบบ ต้องบูชาปีเสียก่อนถึงจะได้เข้ากลุ่มได้หวยมันไม่ไม่จำเป็นเลยนะเพราะว่าให้แบบนี้ทุกงวดอยู่แล้วแต่แค่ว่ามันเสียเลิกเมื่อกี้มันเสียเลิกแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันนะคะช่างมัน อ่ะ ไปต่อนะคะ ฮะ อ๋อเหรอ อ่ะ งวดนี้นะแล้วก็เลขเอ่อเลขทูบเดี๋ยวหนูให้เลขทูบต่อ จริงเหรอ ใช่เหรอ ลูกค้าใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยค่ะขอแจ้งอีกรอบหนึ่งคนที่มาใหม่นะแล้วไม่ทันนะลูกค้าที่มาใหม่แล้วหนึ่งหนึ่งจะทยอยจัดส่งของคนที่สั่งของขอคนใจเย็นรอของได้ไม่เหวี่ยงไม่วีนไม่ด่าไม่โวยวายนะคะลูกค้าคนไหนที่แบบว่านานเกินไปแล้วยังยังเช็คเลขไม่ได้หรือยังไม่ได้เลขแท็กลูกค้าทักมาถามทวงทวงถามซ้ำได้นะคะหนึ่งบอกเลยว่าลูกค้าที่หนึ่งจัดส่งของหลังจากวันที่สองลูกค้าที่หนึ่งจัดส่งของหลังจากวันที่สองหนึ่งจะเขียนเลขรัฐบาลไทยของงวดต่อไปใส่ไปในในซองหนึ่งจะเขียนรัฐบาลไทยของงวดต่อไปใส่ไปในซองนะคะใส่ไปในซองใส่ไปในกล่องให้นะจ๊ะ สมัครงานตอนทำงานอยู่ อ่ะ ไปต่อนะคะ ลูกค้าขารุ่นนี้เป็นหินถูกหวย หินถูกหวยเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยเล่นการพนันนะ หินถูกหวย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรี อี เอ็ม เอส หินถูกหวย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ ลูกค้าหินถูกหวย สองเก้าเก้า ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ ปีเสียเดี่ยวนะคะ ลูกค้าปีเสียเดี่ยว สองร้อยเก้าสิบเก้า ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ปีเสียดูดซับ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรี อี เอ็ม เอส หนึ่งไปต่อเดี๋ยวค่อยกลับมาวนใหม่เนาะหนึ่งไปต่อที่รุ่นหยกเขียว หยกเขียวหยกมาแล้วนะ ใครรอหยกหยกมาแล้วนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้จะเป็นหยกนะคะหยกจะเป็นหยกจักรพรรดิและหยกเอ่อจะเป็นหยกพม่าและหยกจักรพรรดิหยกจะเป็นหยกพม่าและหยกจักรพรรดิความหมายของหยกยาวมากแม่เส้นเนี้ยหนูลงให้ที่หน้าเพจเรียบร้อยแล้วอุ้ยตกใจ ตกใจเลือดดิน นะคะ ลูกค้าหยกมาแล้วนะคะ แต่ของมาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าเส้นเท่านั้นหยกมีแค่ สี่ร้อย กว่าเส้น เพราะฉะนั้นหนูขอบอกแค่คนที่รอและรู้ความหมายของหยกอยู่แล้วนะหยกนะคะ ราคาเส้นละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะหยก สามร้อยเก้าสิบเก้า ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ใครรับหยก ซี เอฟ หยกขึ้นมาเลย ใครรับหยก ซี เอฟ หยกขึ้นมาเลยค่ะ ใครรับหยก ซี เอฟ หยกขึ้นมาเลย สามเก้าเก้า นะคะ ลูกค้าขาของมาแล้วนะ สามเก้าเก้า ของมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ร้อนมาก หายใจไม่ออกเลย ก็ สามเก้าเก้า ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ใครรับ ซี เอฟ มานะคะ ลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะ ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยค่ะ โอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่ม ในกลุ่มจะมีแนวทางทุกหวยและทุกหุ้นนะคะหนึ่งจะเน้นที่รัฐบาลฮานอยแล้วก็หวยลาว รัฐบาลฮานอยแล้วก็หวยลาว ง่ายๆ ลูกค้าจ๋าลูกค้ามีแบบว่ามีทุนในการเล่นหวยตัวละห้าเอเล่นมีทุน ห้าพัน ในการเล่นหวย วิ่งวิ่งหนึ่งตัวละเอ่อวิ่งหนึ่งตัวละ สองพันห้าร้อย บนล่าง งวดหนึ่งอ่ะคุณก็ได้กำไร กำไรเท่าไหร่กำไรก็เป็นก็ก็ ก็เยอะอยู่นะ ห้าพัน ครึ่งหมื่นอยู่นะ กำไรก็เยอะอยู่นะเพราะฉะนั้นนะคะ หนูจะบอกเลยว่า ลูกค้าที่เล่นหวยอยู่กับหนูต้องมีสติเล่นแล้วหนูแนะนำนะถ้าใครรักหนูจริงๆนะคะหรือว่าคนที่ติดตามหนูคนเก่าๆหนูจะเขาจะรู้หมดแล้วคนเก่าๆจะไม่ตามเลขใครเลยคือจะเล่นแค่เลขหนูคนเดียวเพราะฉะนั้นสมาชิกเก่าๆจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเล่นหวยกับหนูไม่ต้องใช้ทุนเยอะ เวลารวยรวยเน้นๆลูกค้าเอาง่ายๆนะฉันเล่นหวยงวดหนึ่งงวดละ ห้าพัน บาท ห้าพัน แม่เล่นไปประมาณสักยี่สิบหางไปกับบนล่างอีกนับไม่ถ้วน ห้าพัน แม่เอาเงิน ห้าพัน นะมาลงทุนเล่นหวยของหนูป้าขอขอขอกระดาษหน่อย มาลงทุนเล่นหวยของหนูเลยค่ะ ห้าพัน เล่นเจ็ดแปดหนึ่งเลยค่ะเล่นเจ็ดแปดหนึ่ง ห้าร้อยคูณห้าร้อย แปดหนึ่งหนึ่งแปด พันคูณพัน เจ็ดแปดแปดเจ็ด ห้าร้อยคูณห้าร้อย เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ห้าร้อยคูณห้าร้อย ที่เหลือไปวิ่ง อย่างเงี้ยได้ตังค์แน่ เพราะว่าเวลาเล่นน่ะเวลาเล่นหวยต้องเล่นแบบมีสติเล่นแบบไม่โลภยังไงก็ได้ตังค์นะคะเล่นหวยตามหนูแค่ตัวเดียวหนูบอกเลยว่าซื้อหวยตามหนูไม่มีจนค่ะซื้อหวยตามหนูไม่มีจนค่ะเพราะว่าหนูให้หางเดียวค่ะถ้าหนูให้หกหางเจ็ดหางแปดหางว่าไปอย่างว่าไปอย่างเออหนูให้ตัวเดียวแค่นี้แหละนะคะ ติดเลขทูบไว้แบบเบาๆนะคะเพราะเลขทูบจะเข้า ฮะ
เดินสายไฟหนึ่งหนึ่งปะ
เดินยัง
เดี๋ยวจะไปซื้อ
หยกนะคะสามเก้าเก้าส่งฟรีอีเมลนะลูกค้า ซี เอฟ แล้วทักไลน์เลยค่ะไลน์หนึ่งมีไลน์เดียวนะคะแอดน้ำหนึ่งแปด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 นะคะมีแอดนำหน้าแอดน้ำหนึ่งแปดแปดแอดน้ำหนึ่งแปดแปดมีลายเดียวนะคะลูกค้าขามีลายเดียวเท่านั้นคือแอดน้ำหนึ่งแปดแปดนะคะแอดน้ำหนึ่งแปดแปด ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะลูกค้าใครส่งลิงก์ให้ลูกค้ากดนั่นคือมิจฉาชีพนะคะนั่นคือมิจฉาชีพไลฟ์สดจบหนึ่งลบไลฟ์ทันทีไม่เก็บไลฟ์ไว้นะคะเพราะเก็บไม่ได้เนาะเดี๋ยวจะมีแบบว่ามิจฉาชีพแฝงตัวนะคะใครรับนะคะหยก ซี เอฟ สามเก้าเก้าส่งฟรีอีเมลหนึ่งไปต่อที่รุ่นมหาเศรษฐี แล้วก็จะปิดที่แหวนนะมหาเศรษฐีนะคะในหนึ่งเส้นจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียตัวผู้จะทำหน้าที่ในการหาเงินหาทองดูดเงินดูดทองเรียกเงินเรียกทองกินเงินกินทองแล้วเอามาฝากไว้กับตัวเมียมหาเศรษฐีนะคะใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาเส้นนี้ค่ะมหาเศรษฐีเส้นเดียวนะคะจะได้ในเรื่องของความรักโชคลาภเงินทองความสำเร็จและสุขภาพความรักโชคลาภเงินทองความสำเร็จและสุขภาพมหาเศรษฐีจะต่างจากรุ่นอื่นตรงที่ว่าเวลาเขาเรียกเงินเข้ามาในกระเป๋าให้เราแล้วเขาจะเรียกเข้ามาเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำนะคะแล้วเขาจะเก็บเงินไว้ให้เราด้วยเพราะฉะนั้นมหาเศรษฐีหนึ่งแนะนำให้ลูกค้าที่บูชาไปแล้วบางคนบูชาไปแล้วไม่สามารถใส่ได้ลูกค้าเก็บไว้ในกระเป๋าตังกระเป๋าสะพายพกติดตัวบูชาไว้ที่บ้านในรถอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะแต่ลูกค้าบางคนนะคะบูชาไปแล้วมหาเศรษฐีน้องหนึ่งทำยังไงดีจะเห็นผลทำยังไงดีที่แบบว่าดีที่สุดดีที่สุดบูชา